เมื่อฉันยังเด็กอายุได้สิบสี่กว่าๆได้หนีออกจากบ้านเพราะความแค้นใจเมื่อมาจากบ้านก็ไม่มีเพื่อนที่ไหนไม่มีญาติที่ไหนได้พบเพื่อนเขาคนหนึ่งเขาให้ที่อยู่ฉัน แม้เรื่องราวของมิ่งจะได้ย่นย่อแต่ก็แสดงให้เห็นถึงบุญคุณของเพื่อนเกลอคนนั้นครั้นเมื่อเขาได้รับความสุขสบายคือในยามนี้เพื่อนตกยากเขาไม่เคยลืมบุญคุณเพื่อนจึงคิดจะช่วยเพื่อนช่วยเหมือนที่ใจเขาอยากจะช่วยเหลือทุกคนและได้ช่วยมาแล้วคือเพื่อนศิษย์วัดนั่นเอง ลุงครับถึงเวลาแล้วที่ผมต้องพูดกับลุงเราต้องขยายงานของเราออกไปบ้านควรจะเป็นบ้านร้านขายของและโรงงานควรจะเป็นโรงงานเราต้องแยกกันเสียบ้างงานละเอียดชิ้นสำคัญเราเอาเข้ามาทำในโรงงานนี้งานชิ้นเล็กๆเราเอาออกไปทำออกไปขายที่อื่นเอ้ยจะได้เป็นผู้จัดการร้านกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเสียทีผมพูดแค่นี้ลุงเห็นอย่างไรครับ นายเอิบยิ้มละไมหันมามองหน้าแม่นุ่มเห็นแม่นุ่มพลอยยิ้มไปด้วยอารมณ์ของนายช่างพิการก็ดีอย่างประหลาด ลุงชักจะเข้าใจตามมิ่งครับลุงเราไปเช่าห้องเขาริมถนนอีกห้องหนึ่งไม่ใช่ผมจะตีตัวออกห่างจากลุงผมจะนอนที่นี่อยู่ห้องผมต่อไปแต่ที่นั่นให้เด็กๆอยู่เช้าก็ให้เอื้อยไปดูงานเฝ้าหน้าร้านเรายกป้ายขึ้นเอาชื่อลุงขึ้นเรายังจะขายของได้นะครับคนที่มาติดต่อกับเราก็ไม่ลำบากไม่ว่าเวลาไหนส่วนคนเฝ้าร้านผมรับรองเด็กเรามีเยอะแยะ แล้วเสียงรับอาสาก็แซดไปหมดทั้งห้อง เขาจะเอาแป๊ะเจี๊ยะก็ให้เขาเถอะครับแล้วเราจะเซ้งต่อเราก็ได้แป๊ะเจี๊ยะเหมือนกันเงินผมมีผมไม่ได้ใช้มันเท่าไหร่นักหรอก นายเอิบมองเห็นโครงการของมิ่งเป็นของดีงามก็ตกลง คืนวันนั้นโดยไม่ได้มีการนัดหมายแต่อย่างใดทั้งสิ้นปรากฏพวกที่วัดขอนอนค้างบ้านนายเอิบหมดทุกคนโดยข้ออ้างต่างๆกันบางคนไม่มีข้ออ้างก็ยกเอาว่าพวกเพื่อนไม่กลับตนก็ไม่กลับ เช้าวันรุ่งขึ้นพอกินข้าวเช้ากันแล้วคนทั้งสองฝ่ายเกือบมองหน้ากันไม่ได้นายเพื่อนกับลูกเมียอำลากลับอย่างเจือนๆแต่ทิ้งรอยแห่งความไม่พอใจไว้มากพอใช้ เมื่อทั้งหมดไปแล้วนายเอิบกล่าวกับแม่นุ่มว่า สิ้นเคราะห์ไปทีหวังใจว่าเขาคงจะไม่กลับมา วันนั้นทั้งวันนายเอิบไปติดต่อเจ้าของห้องซึ่งพอรู้ว่านายเอิบจะขอเช่าเรื่องแป๊ะเจี๊ยะก็กลายเป็นเรื่องไม่พูดถึงเจ้าของห้องซึ่งเป็นคนไทยแท้ได้กล่าวว่า ฉันรู้นายเอิบได้สามส่วนแบ่งทำบุญเสียหนึ่งกินกินใช้ใช้เสียสองเอาเถอะฉันโยกให้เสียค่าเช่าเหมือนคนอื่นเขาก็แล้วกัน เมื่อรอดตัวเรื่องค่าแป๊ะเจี๊ยะแล้วก็เป็นเรื่องต้องตกแต่งร้านกันอีกต่อไปมิ่งรับภาระตกแต่งร้านซึ่งเขารับรองว่าจะทำให้ทุกคนต้องเข้าร้านแม้ไม่ซื้อของก็ต้องมาดูของและเมื่อดูของแล้วก็ต้องซื้อของ พอร้านเป็นของเขาให้ค่าเช่าล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วสามเดือนตามธรรมเนียมมิ่งก็รับเอาลบมาทำความรู้จักกับนายเอิบและทุกคนและให้ลบอยู่ห้องเล็กหลังห้องเพราะห้องแถวนั้นมีชั้นเดียวเขาให้สติเกอเก่า อะไรทุกอย่างลบพบมาแล้วด้วยตัวเองทุจริตแล้วเป็นเดือดร้อนสุจริตแล้วเป็นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ลบมาอยู่กับเราขอให้ทำตัวเหมือนเราเมื่อไปอยู่กับลบจะได้มีรายได้มีข้าวกินถ้าทำตัวดีอาจมีเมียด้วยคนเราเท่านั้นก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ ลบสบถสาบานว่าเขาได้ละทิ้งความชั่วหมดแล้วการได้พบมิ่งก็ไม่ผิดอะไรกับมิ่งได้พบเขาผิดแต่เมื่อพบกันครั้งหลังมิ่งสามารถอุปการะเขาได้อย่างเต็มที่ แล้วฉันจะเนรคุณได้อย่างไร กินอิ่มนอนหลับไม่เดือดร้อนมีเงินทองใช้พอสมควรลบก็มีความสุขสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงขึ้นห่างผู้หญิงแต่ไม่ห่างเหล้าสามารถทำตัวเข้ากับเพื่อนศิษย์วัดได้ดีเพราะความตลกโปกฮาของเขาชีวิตก็ดำเนินต่อไปในทางดีงาม สิ่งใดมิ่งเห็นสมควรสิ่งนั้นสาวเอ้ยเป็นเห็นดีด้วยและงามไปด้วยทุกอย่างเพราะฉะนั้นเมื่อลบมาอยู่ลบเป็นเพื่อนของมิ่งเอ้ยก็นับถือและพยายามทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยไม่เป็นการเสียหายแก่ตน ความดีของเอื้อยผูกใจลบความงามของเอื้อยเข้าไปสิงอยู่ในหัวใจของลบทวีฤทธิ์เดชมากขึ้นทุกทีกระทั่งเขาคิดว่าจะเป็นคนร้ายหรือดีได้ก็เพราะเอื้อยคนเดียว แรกทีเดียวเขาพยายามเฝ้ามองความเคลื่อนไหวของมิ่งเงียบๆเพื่อให้แน่แก่ใจตัวเองว่ามิ่งรักเอื้อยหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่ได้อะไรเพราะตัวของมิ่งเองยังไม่รู้ว่าความรักคืออะไร ลบเข้าใจความรักตามแบบของเขาความรักคือการคอเคลียพะเนาพนอกอดจูบเล่นหูเล่นตาเขามองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้จากมิ่งและเอื้อยก็นึกเข้าใจเอาเองว่ามิ่งกับเอื้อยคงชอบพอกันอย่างบริสุทธิ์ เอื้อยจึงเริ่มแปลกตาและแปลกใจที่ได้เห็นสายตาท่าทางถ้อยคำลบลามปามในทางเกี้ยวพาราสีและในที่สุดก็รู้ว่าลบมีความหมายผิดธรรมดาเอื้อยก็ทำตัวออกห่างและพยายามหาทางบอกให้มิ่งรู้ตัวหรือไม่ก็พูดกับลบให้แตกหักเสียทีเพื่อจะได้ไม่เข้าใจผิดกันต่อไป ลูกศิษย์วัดนั้นแม้จะมีหลายคนแต่ก็มีชนิดที่เป็นดาวร้ายอยู่สามคนและทั้งสามคนก็ผูกสมัครรักใคร่มิ่งตั้งแต่เขาตั้งต้นกินอิ่มนอนหลับเพราะมิ่งไปอยู่ที่วัดและต่อมาก็มีรายได้เป็นชุดแรกแต่คนทั้งสามยังไม่แสดงพิษสงอะไรออกมาให้เห็นนอกจากพระถมยาจะเคยเตือนพวกเขาว่า ระวังไอ้สามคนนี้มันมาจากที่ร้ายทั้งนั้นกำลังจะกลับตัวเป็นคนดีแต่ไม่รู้มันจะเป็นได้เพียงไหน มิ่งก็ตอบท่านไปว่า ผมเชื่อว่าคนเรามีที่อยู่ไม่เดือดร้อนเรื่องการใช้จ่ายคงไม่เรื่องอะไรนักหรอกครับฉันขอเตือนว่าเมื่อรับเขาเอาไปอุปการะก็ระวังเขาให้หนักเท่านั้น แตงเถางามชั้นมะลิเลื้อยและสินชัยโยทั้งสามมีอายุสิบเก้าและยี่สิบไล่กันขึ้นมา แตงเป็นคนคลองสาลีเขตลาดยาวชั้นมะลิเลื้อยมาจากท่าตะโกสินชัยโยมาจากห้วยกรด ประวัติของพ่อทั้งสามไม่ดีเลยและเพราะเป็นลูกคนชั้นเสือและเหลือขอทั้งนั้นลูกชายแห่งคลองสาลีพอเข้าไปอยู่ในคุกเพราะอาละวาดนักเลงเกะกะจะใหญ่คนเดียวให้เด่นและเกินหน้ากว่าใครทั้งปวงเขาจึงต้องสังหารคู่ต่อสู้เขาเสียให้ดับคามือแล้วเข้าตารางไปมีกำหนดยี่สิบปี แม่และตายายเห็นลูกโทนใหญ่แห่งคลองสาลีคือแตงเถางามกำลังจะเอาพ่อเป็นเยี่ยงอย่างแม้ว่าจะเลินลอยได้ทุกระเบียดนิ้วแล้วก็ไม่มีทางอื่นจะมุ่งไปนอกจากคุกตารางพ่อยังไม่ทันจะออกจากคุกลูกกับพ่อคงได้พบกันในคุกนั่นเอง พระถมยาเป็นพระอาจารย์ของพ่อนายแตงและเป็นคนคนเดียวที่พ่อกลัวนักหนาในสมัยที่หลวงพี่ยังเป็นนายถมยาอยู่แตงเถางามจึงได้มาอยู่กับหลวงพี่ซึ่งเรียกว่าหลวงปู่ด้วยประการฉนี้ ชั้นมาลิเลือยนั้นพ่อเป็นนักเลงอีกเหมือนกันแต่ดับชีพในวงการต่อสู้เขาจึงมาอยู่กับหลวงตาหรือหลวงปู่ด้วยอีกคน สินชัยโยลูกบ้านห้วยกรดพ่อตายตั้งแต่อายุสิบเอ็ดขวบไปหากินอยู่กรุงเทพจัดเจนวิชาล้วงกระเป๋าเกือบขึ้นชั้นพอดีแม่รีบไปลากตัวมาเสียก่อนจะเข้าวิทยาลัยของกฎหมายจึงมาอยู่กับหลวงปู่ด้วยประการราชนีอีกคนทั้งสามคบกันได้เป็นปี่เป็นขลุ่ยเพราะถือว่าเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกินข้าวหม้อเดียวอิ่มด้วยกันหิวด้วยกันและขึ้นชื่อว่าศิษย์อาจารย์เดียวกันแล้วชีวิตชนบทมีความหมายลึกซึ้งเข้าไปในเลือดและวิญญาณนั่นเทียว และในที่สุดพวกเขาก็ลงให้กับมิงซึ่งขึ้นต้นด้วยมิตรภาพด้วยความดีงามความเห็นอกเห็นใจกินข้าวหม้อเดียวกันเสียสละยังไม่หวังผลตอบแทนไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าหรือลูกศิษย์ไม่ว่าศิษย์อาจารย์ไหนและเขาก็เก็บเด็กเหล่านี้มาปลุกปั้นงานทางช่างสุดแท้แต่ความสามารถและใจรักทุกคนมีประโยชน์พอที่จะไม่ต้องคอยหาเรื่องลวนเจ๊กขายของหรือหาโอกาสหยิบฉวยของใคร ความงามของเอื้อยลูกสาวโทนของนายช่างขาพิการนั้นงามหนักเปล่งปลั่งขึ้นแตงเคยปรารภกับเกอทั้งสองของเขาว่า แม่เอื้อยนั้นหาไม่ได้อีกแล้วไม่เพียงแต่บางนี้ละบางไหนทำไมพวกเราไม่ค่อยคิดจะปลูกเป็นฝั่งเป็นฝากับแกบ้างวะ ลูกท่าตะโกรีบบอกทันทีจะหาเรื่องให้คนขาเป๋เตะเสียเปล่าๆปลีแกเตะเองไม่ได้ไอ้ไม้ค้ำยันแกใช้แทนตีนได้ถึงแกทำอะไรไม่ได้หวายหลวงปู่ยังกระชากหลังคนที่ลิจะให้แม่เอื้อยเป็นฝั่งเป็นฝาเอ็งจะไปคิดยังไงกันข้าวที่กินยังไม่ค่อยเหลือไปถึงหมานั่นยังไม่สำคัญสินชัยโยพึมพำดูเหมือนเขาจะมีชิ้นสละละมัง เห็นจะไม่ต้องเอ่ยก็พอเดาได้ก็สมกันดีคนคนนั้นเขาสามารถซื้อข้าวได้สามารถเก็บข้าวสารไว้เป็นกระสอบได้และเงินก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆอย่าไปกวนใจเขาดีกว่ามันเรื่องของเขาข้าเชื่อแม่เอื้อยแตงของเราแกคงรักพ่อมิ่งจับอกจับใจและเขาคงร่วมมือร่วมแรงกันได้สนิทสนมกลมกลืนเอาไว้เป็นที่พึ่งดีกว่า ใช่อารมณ์เย็นใจดีด้วยกันทั้งคู่นะแตงพึมพำ แต่แล้วอีกไม่นานทั้งสามคนซึ่งไม่มีความลับจะปกปิดกันก็ต้องหันหน้าเข้าหารือกันอีกวาระหนึ่งเมื่อลบได้แสดงความรักของเขาออกนอกหน้า นั่นเพื่อนของพ่อมิ่งเขา แตงว่า แต่รู้สึกมันจะมีอะไรเกินเลยเพื่อนไปสักหน่อย สินใส่หน้าอย่างท้อแท้ ข้าก็รู้สึกอย่างนั้นเพื่อนกันทำไมเขาไม่รู้ใจกันหรอกละวะแตงหรือว่าไงฉัน ข้าก็นึกอย่างนั้นเหมือนกันแต่เราเป็นคนไกลหน่อยพอมิ่งเล่าว่าเขาเป็นนักเรียนกันมาหมอเป็นคนอารมณ์ดีจัดเจนเชิงหมัดมวยขี้เล่นอารมณ์สนุกอย่างเราเห็นกันอยู่เรื่องมันอย่างนี้เราจะเอามาเป็นเรื่องเราไม่ได้เรื่องของเราอยู่ที่ไอ้ผาดลูกเศรษฐีใหญ่ชุมแสงหมู่นี้มาป้วนเปี้ยนอยู่บ้านไอ้ยมไอ้ใหญ่พี่น้องนักเลงนั่น เออข้าเห็นมันแวบหนึ่ง ใช่หนังย้อยน้องสุดท้องไอ้ยมเป็นคนเล่าให้ข้าฟังไอ้ผาดแอบมานอนค้างบ้านไอ้ยมแถมยังเจ้าชู้กับมันเสียด้วย ฮ่า งั้นเองกับน้องไอ้ยมฮ่าฮ่ามันต้องมีอะไรกันสักอย่างหนึ่งละมั้ง สินหัวรอลา ไม่งั้นมีที่ไหนย้อยจะมาเล่า เฮ้ยเองจะวุ่นวายด้วยเรื่องไม่เกี่ยวกับตัวเอง แตงว่าบาง มันเป็นเรื่องของพวกนี้กับไอ้ย้อยเอาไว้หนักพักไว้ก่อนพูดเรื่องไอ้ผาดก่อนย้อยมันว่ามันเห็นข้าไปทำงานร้านพ่อมิ่งเราพ่อมิ่งกับลุงเอิบก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ไอ้ผาดเอาไปปรารภกับไอ้ยมมันเจ็บใจคนบ้านลุงเอิบ เฮ้ยจะมีใคร ฉันร้องขึ้นเบาๆ จะมีใครคนนั้นก็พ่อมิ่งนั่นแหละ ก็ใช่นะสิ สินลูกห้วยกรดว่า แล้วทีนี้ ฉันซัก ใจความสำคัญย้อยมันเป็นห่วงเองหรือห่วงพ่อมิ่งเขาวะ ฮะข้าและพ่อมิ่ง แตงว่า เขาเห็นพ่อมิ่งเป็นคนดีไม่เหมือนไอ้พวกยียวนกวนคนอื่นเอาแต่งงานเวลาออกมาคุยข้างนอกตามร้านเจ๊กก็เห็นมีแต่คนชมว่าโอภาปราศัยพูดจากับใครก็ลื่นหูไม่ถือเนื้อถือตัวรักใคร่ชอบพอกับข้ามากข้าก็ว่าทุกวันนี้ข้าก็มีเงินทองใช้สอยอุตส่าห์ซื้อข้าวของให้มันได้ก็เพราะพ่อมิ่งคนเดียวซ้ำเมื่อทำงานด้วยกันเป็นนายเงินก็เหมือนไม่ใช่ไอ้พวกขี้เกียจสันหลังยาวก็ทำให้เป็นคนขยันเพราะน้ำใจและถ้อยคำได้จะเอาเขาเป็นที่พึ่งต่อไปย้อยมันถึงเป็นห่วงด้วยประการและชนี้และข้าก็หนักใจอยู่ จะหนักใจไปทำไม ฉันมาเลื่อยพูดอย่างรอยเสือยังอยู่ครบถ้วน คนนี้มันถิ่นเราเอามันซะก่อนเลยเอามันทั้งไอ้ยมไอ้ใหญ่เว้นอีย้อยคนเดียวเพราะถือเป็นพวก ข้อหน้าข้าไม่หนักใจหนักใจว่ามันจะมาไม้ไหนคนอย่างไอ้ผาดไม่มีวันลงมือเองนักเลงแบบนั้นมันต้องใช้เงินเพราะเงินนี่แหละทำให้ไอ้ยมไอ้ใหญ่หัวทิ่มทั้งที่ไอ้ยมเองก็มุ่งหวังเอื้อยมาก่อน <laughs> น้ำหน้าอย่างไอ้ยม <laughs> เลยน่องไปนิดเดียวยังไม่ได้เห็นสะเอะขนาดเกือบต้องแย่งข้าวหมาแดกอยู่แล้ว ไอ้ผาดไปบ้านลุงเอิบวันนั้นข้ามารู้ทีหลังพอเอื้อยเล่าให้ฟังว่าไอ้ผาดเป็นคนพูดให้พ่อมันไปขอแม่เอื้อยกับลุงเอิบแกไม่ยอมยกให้เอื้อยมาเล่าตรงกันแม่เอื้อยว่าพ่อไม่ขัดข้องแม่ไม่ขัดข้องแต่ต้องให้เอื้อยตกลงถ้าเอื้อยตกลงเป็นใช้ได้แกไม่เล่าอะไรอีกเราก็เดาได้ว่าที่ไหนแม่เอื้อยจะตกลงหัวใจแม่เอื้อยอยู่ในกระเป๋าพ่อมิ่งแล้วไหนว่าไอ้ผาดคงรู้ท่าทีไม่งั้นที่ไหนจะหวนมาแค้นพ่อมิ่งนี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก แน่ไอ้แตงแน่มันต้องเล่นงานถึงชีวิตไอ้ยมเป็นนักเลงขนาดตีหัวหมาปาหัวเจ๊กมือไวเอาไกลก่อนเสมอส่วนมากลอบกัดไม่อย่างนั้นมันไถพวกพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้ส่วนไอ้ใหญ่นั้นเอาจริงเพราะเดินเข้าเดินออกคุกมาหลายครั้งไอ้เรื่องนี้มันต้องเล่นกันถึงชีวิต นี่เป็นความคิดของฉันแตงพยักหน้าในขณะที่สินนั่งครุ่นคิดเงียบๆลูกห้วยกรดนั้นเป็นคนเงียบแต่คมกริบ เพราะถ้าไม่มีพ่อมิ่งมันคิดว่าที่ไหนแม่เอ้ยจะหลุดมือใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเราเอาก่อน ลูกห้วยกรดระเบิดออกมาง่ายๆจะเอาเงียบก็เงียบจะเอาเป็นศึกใหญ่ระดมพลก็เอาเอาให้ผาดเหยียบเข้าถิ่นไม่ได้เข้ามาเมื่อไหร่แยกกระบาลมันเมื่อนั้น ไอ้เรื่องแบบนั้นไม่ได้เราต้องดูชั้นเชิงมันก่อนแตงว่าเอ็งอย่าลืมถึงอย่างไรเรายังมีย้อยมันอีกคน แตงสินพูดช้าๆเอ็งก็ต้องระวังย้อยของเอ็งด้วยข้าหวั่นใจมากนี่อย่าหาว่าข้าเสือกเรื่องของเอ็งนะเปล่าความระแวงหรือความรู้สึกของเอ็งเป็นเพราะเอ็งหวังดีต่อข้าข้าเข้าใจเอ็งหวั่นใจอะไร ไอ้ผาดน่ะลักษณะมันบอกชัดขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิงแล้วไม่ละเว้นย้อยของเอ็งก็หลุกหลีกเอาการอยู่ดูเหมือนระยะหลังนี่ข้าเข้าใจว่ามันกับเอ็งรักกันนี่แหละแต่ว่ามองยังไงมันก็เหมือนเป็นอีกคนไอ้ท่าเดินสะบัดก้นแบบนางเอกหนังมันชักจะเลิกไปแล้วข้ากลัวไอ้ผาดตัวมันหากลัวไม่แต่กลัวเงินมันจะทำให้ย้อยของเอ็งทนทานไม่ได้ ข้าเองก็ไม่ได้รักมันจับจิตจับใจอะไรนักหนาหรอกวะแต่ว่านั่นแหละเมื่อรักกันแล้วมันซื่อข้าก็ซื่อมันเหลวข้าก็กราบลาเหมือนกัน ทำใจเองได้อย่างนั้นก็ดีแล้วทีนี้เองคอยป้อยอมันให้หนักหน่อยเงินไม่มีมาเรียอะไรเอาจากข้ากับไปฉันอาศัยที่เองชนะใจมันไว้แล้วรวบหัวได้รวบไปรวบหางแดกกลางตลอดตัวก็ว่าเสียเลยจะได้ผูกมันแน่นขึ้นทีนี้ให้มันเป็น spy พวกเราเองเห็นเป็นไง ความคิดของเจ้าสินเจ้าปัญญานับว่าใช้ได้จึงเป็นที่ถูกใจของที่ประชุม เหตุการณ์เหล่านี้ได้เกิดขึ้นและผูกพันกันเหมือนดังลูกโซ่ความรักของรบเจริญงอกงามขึ้นอย่างรวดเร็วและในที่สุดมิ่งก็มองเห็นอีกคนหนึ่งเขาเกิดความหนักใจขึ้นมาทันทีเมื่อรู้ว่ารบรักเอื้อยและบางคราวนึกฉุนรบขึ้นมาบ้างเหมือนกันบางคราวก็ชาเย็นเหล่านี้เองทำให้เขาเกิดหงุดหงิดใจยังบอกไม่ถูก เอ้ยนั้นรู้ตัวมาก่อนใครหมดว่ารบชอบตนอย่างชู้สาวก็ได้พยายามตีตัวออกห่างรบอย่างละมุนละม่อมที่สุดเท่าที่จะทำได้การที่เอ้ยระวังตัวมากขึ้นห่างรบมากขึ้นดูเหมือนเป็นที่พอใจของมิงซึ่งตอนนี้ชักรู้ตัวแล้วว่าความใกล้ชิดที่ได้รับอย่างเปิดเผยไม่ว่าจะเอื้อยหรือผู้ใหญ่ของเอื้อยคือประตูพาจิตใจเขาไปสู่ความรักส่วนเอื้อยก็รู้เหมือนกันว่าตนจะทำอย่างหนึ่งเพื่อให้รบเข้าใจดีกว่าที่จะให้เกิดมีความมุ่งหวังและเข้าใจกันผิดๆจะแตกแยกโดยเปล่าประโยชน์ วันหนึ่งหลังจากใคร่ครวญแล้วว่าตัวจะทำอะไรและทำได้ถูกต้องเพียงไหนวันนั้นมิ่งเข้าไปช่วยนายเอิบคุมงานใหญ่อยู่ที่บ้านมีจดหมายต่างประเทศฉบับหนึ่งมาถึงมิ่งจ่าหน้าซองเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนั่นเนื่องจากจดหมายฉบับแรกที่มิ่งเขียนไปถึงแหม่มโดโรธีที่แคลิฟอร์เนียและได้รับคำตอบมาทันทีผู้ตอบเขียนมาอย่างลิงโลดซึ่งได้รับข่าวจากเขาและใช้สรรพนามว่าแม่กับลูกอย่างซาบซึ้ง ก่อนที่มิ่งจะฉีกจดหมายฉบับนั้นเอื้อยสั่งมิ่งไว้ว่า มิ่งอย่าออกไปที่ร้านนะจ๊ะสองสามชั่วโมงนี้เอื้อยจะทำอะไรสักอย่างซึ่งไม่ต้องการมิ่งเลย มิ่งมองหน้าเอื้อยหล่อนสบตาเขาความหมายในดวงตาคือความรักความภักดีและความนอบน้อมไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เชื่อเอื้อยก่อนแล้วจะเล่าให้มิ่งฟังเชื่อเอื้อยมันจะมิ่งตกลง มิ่งพยักหน้า ถึงแม้เขาจะคิดไม่ออกแต่ก็ออกไปไม่ได้เพราะจดหมายฉบับนั้นตรึงใจเขาเหลือเกิน แม่มโดโรธีเขียนมาอย่างยืดยาวแสดงความรักความห่วงใยและตักเตือนเล่าเรื่องส่วนตัวของเธอนับตั้งแต่เดินทางจากเชียงใหม่มาพักกรุงเทพโดยเครื่องบินกระทั่งถึงบ้านเกิดเมืองนอนของหล่อน มิ่งเขียนไปถึงเธอฉบับแรกเล่าว่าพอแหม่มออกจากเชียงใหม่ไปแล้วเขาก็เดินทางมาปากน้ำโพโดยไม่ปรารถนาจะอยู่เชียงใหม่อีกต่อไปเพราะเชียงใหม่นั้นพรากท่านศาสตราจารย์ไปเสียอย่างทารุณโหดร้ายเกินกว่าเขาจะอยู่ได้ในเมื่อสรรพสิ่งต่างๆล้วนแล้วแต่คอยเตือนความทรงจำของเขาเชียงใหม่ในระยะหลังเมื่อปราศจากท่านศาสตราจารย์ปราศจากแม่คนที่สองของเขาแล้วก็เหลือแต่ซากแห่งความอาลัย เขาได้เล่าหมดสารพัดอย่างว่าทำอะไรและกำลังอยู่ในฐานะไหนในจดหมายของแมมจึงเตือนเขามาด้วยเจตนาดีและเป็นห่วงให้เขาท่องบนวิชาที่ได้เล่าเรียนจากเธอเดือนต่อไปจะส่งสรรพตำราที่เธอรู้แล้วว่ามีความจำเป็นสำหรับเขาเพียงใดมาให้อีกตอนหนึ่งเธอเขียนมาว่า แม่จะไม่มีวันลืมลูกได้เลยเราสามชีวิตอยู่กันเพียงสองปีแต่ก็เหมือนอยู่ด้วยกันนานนับสิบปีเมื่อแม่ส่างโศกแล้วได้พยายามวิ่งเต้นหาทางจะให้มิ่งได้มาศึกษาต่อในสหรัฐอเมริกาแม่รู้แม่เชื่อว่าพระเป็นเจ้าคงประทานความสำเร็จนี้ให้แก่แม่ชีวิตของลูกคงไปสู่ความดีงามดังที่ท่านอาจารย์ของลูกมีเจตจำนงไว้แม่สัญญาว่าจะพยายามอย่างสุดปัญญาแล้วแม่จะเขียนจดหมายถึงลูกต่อไปจดหมายของแม่คงทำประโยชน์ให้แก่ลูกได้มากจากแม่ที่รักของลูกดอตี้ ทั้งสองพบกันในเวลาที่ว่างคนลบกับเอื้อย เอื้อยมองหน้าลบยังอาจหาญเพราะตั้งใจแน่วแน่แล้วพอแตงเข้ามาในร้านเอื้อยบอกแตงว่า นี่พ่อแตงเอื้อยฝากร้านเดี๋ยวนะเอื้อยมีเรื่องจะพูดอะไรกับพี่ลบอย่างหนึ่ง แตงพยายามอ่านสีหน้าอันเยือกเย็นของเอื้อยแต่เขาไม่เกิดความเข้าใจอะไรแม้แต่น้อยก็ได้แต่พยักหน้ารับปากแล้วเอื้อยก็หันมาทางลบพูดยิ้มยิ้มอ่อนหวานตามเคยพี่ลบมาคุยอะไรกับเอื้อยหน่อยเถอะจ้า ลบปรารถนาจะหาโอกาสอยู่สองต่อสองกับเอื้อยมานานนักหนาแล้วแต่ไม่สบโอกาสคราวนี้หญิงสาวเปิดทางให้จึงลุกตามไปอย่างลิงโลด หลังร้านเป็นที่ว่างมีต้นมะยมใหญ่มิ่งทำมานั่งไว้ที่ใต้ต้นมะยมนั่นแล้วทำลานให้สะอาดสำหรับพวกเด็กวัดมานั่งกินข้าวกินปลากันในตอนเย็นและกลางวันจนเป็นที่คลึกครื้นทั้งสองนั่งลงที่ม้านั้นเอื้อยยิ้มอ่อนหวานแล้วถามลบออกไปว่า พี่ลบทราบไหมจ๊ะเอื้อยอยากพูดอะไรกับพี่ลบสองต่อสอง ลบใจเต้นพึบพับพลางสั่นหน้า เพราะเอื้อยรู้ว่าสักวันหนึ่งพี่ลบต้องพูดอะไรบางอย่างกับเอื้อยสองต่อสองเหมือนกันพี่ลบมีความในใจอะไรบางอย่างไหมจ๊ะที่จะพูดให้เอื้อยรู้คนเดียว ลบพยายามสูดลมหายใจเข้าปอดพยักหน้าแล้วว่า มีมีแน่ ถ้ามีพี่ลบพูดได้เลยนะเอื้อยรับรองไม่มีใครขัดขวางหรือคอยด้อมฟังถ้าพวกเราเป็นพวกเราพวกเดียวกันทั้งนั้น มันเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนหัวใจฉันเพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยฉันอยากจะบอกกับแม่เอื้อยว่าฉันรักแม่เอื้อยสุดชีวิต เอื้อยไม่ได้คัดค้านท้วงติ่งปล่อยให้ลบลำพันอย่างน่าสงสารไปจนกระทั่งจบถ้อยคำเหล่านั้นแม้เป็นความจริงและถ้าแม้ว่าเอื้อยไม่รักมิ่งอย่างสุดหัวใจบางทีหล่อนอาจปั่นป่วนได้เหมือนกันแต่หล่อนฟังอย่างสงบพอรู้ว่าการขัดขวางเวลานี้รังแต่จะทำให้อารมณ์เขาพลานจึงให้ลบพูดจนเหนื่อยเสียก่อนครั้นเมื่อจบ หล่อนก็ทอดถอนใจยาวแล้วเอ่ยขึ้นว่า เอ้ยรู้เอ้ยเข้าใจทุกอย่างการที่เอ้ยตัดสินใจวันนี้ที่จะพูดอะไรกับพี่ลบเพราะเอ้ยไม่อยากให้ทุกอย่างสายเกินไปจนแก้ไขอะไรไม่ได้ที่เอ้ยพูดมาหมายความว่าอะไรเอ้ยจะบอกพี่ว่าเอ้ยไม่รักพี่ไม่สงสารพี่หรอกเหรอ เอ้ยส่ายหน้าช้าๆพร้อมกับพูด ความรักเป็นของที่เกิดขึ้นยากลำบากมากพี่เคยอยู่กรุงเทพเป็นชาวกรุงเทพพี่ไม่ค่อยเข้าใจชีวิตชนบทที่แม้จะเข้าใจพี่ก็อาจเข้าใจอย่างที่หลายคนว่าคนชนบทเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา พี่ไม่ได้คิดความรักมีทุกแห่งเอ้ยความสุจริตมีทุกแห่ง จริงอย่างพี่ว่าแต่คนชนบทชีวิตขึ้นอยู่กับขนบประเพณีขึ้นอยู่กับความเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ผู้หญิงชนบทอย่างเอ้ยเป็นต้นจึงไม่ค่อยจะไปไหนมาไหนไม่ได้เปิดหูเปิดตาเมื่ออยู่ใกล้ใครใครเป็นคนดีความรักก็เกิดขึ้นเมื่อมันเกิดขึ้นมันก็ดับได้ยากพี่กับมิ่งรักกันมากไหม ลบพยักหน้าทันทีอ๋อแน่นอนมิ่งเป็นคนดีไม่มีใครที่จะไม่รักเขาเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของทุกคน เอ้ยยิ้มอย่างตื้นตันใจน้ำตาพานไหลที่ได้ยินคำสารภาพซื่อๆของลบบัดนี้หล่อนแน่ใจว่ามิตรภาพของคนทั้งสองเห็นจะร้าวรานได้ยากเท่ากับความรักของหล่อนซึ่งดับได้ยากเหมือนกันแต่หล่อนก็จะต้องหว่านล้อมเพื่อรักษาน้ำใจเพื่อนตายของคนรักหล่อนอย่างดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ ใครๆก็รักมิ่ง เอ้ยก็รักมิ่ง เอ้ยรักมิ่งสุดชีวิต ฮะ รักกันเหรอ ทำไมมิ่ง เอ้ยสั่นหน้าแล้วเอามือลูบมือลบเบาๆ ใจมิ่งเอ้ยไม่รู้ มิ่งไม่เคยบอกเอ้ยว่ามิ่งรักเอ้ยเลย ไม่เคยทำให้เอ้ยรู้ด้วยว่ารักหรือเปล่า แล้วก็เผื่อรักเขาข้างเดียวเหรอเอ้ย ความรักบางทีก็ไม่ต้องการอะไรตอบแทน บางทีเอ้ยรู้ตัวว่าเอ้ยรักผิดไปรักเขาข้างเดียว แต่ความรักมันก็เกิดขึ้น เอ้ยห้ามใจไม่ได้ เพราะไม่มีใครที่จะไม่รักมิ่ง ประหลาด ลบพึมพำยังผิดหวังแต่ก็มีความประหลาดใจมากกว่าจ้ะประหลาด หล่อนยอมรับ ลบหวนนึกถึงพิน ซึ่งเสียคนไปแล้ว นึกถึงความรักของเด็กสาวคนนั้นที่มีต่อมิ่ง และมิ่งไม่ประสีประสาอะไรเลย ไม่รู้เสียด้วยซ้ำไปว่าความรักเป็นอย่างไร ยังเฝ้าถามให้เขาเกิดหัวเสีย นี่คงเป็นแบบเดียวกันอีกแล้ว แต่ความรักเกิดขึ้นกับผู้หญิงที่งามที่สุดของเขา ดีที่สุดในสายตาของคนทั่วไป จะมีอะไรเกิดขึ้น เอ้ยรักมิ่งข้างเดียว ข้างในมิ่งคนนั้นก็คงมางุมมางาหลาไปตามเรื่องของเขาอีก มิ่งเป็นคนไม่รู้จักความรัก นั่นแหละกลับทำให้เอ้ยรักของเอ้ย มิ่งเป็นคนดีใครก็ควรจะรักเขา เอ้ยมีความสุขของเอ้ยจากความรักมิ่งก็คือทำทุกอย่างที่มิ่งชอบใจ เอาใจทุกอย่างที่มิ่งต้องการ มิ่งมีความสุขกายสบายใจ เอ้ยก็พอใจแล้ว พี่ลบเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมิ่ง เอ้ยรู้ว่ามิ่งรักพี่ลบมาก เคยชมอยู่เสมอมิได้ขาด พี่ลบคงไม่รู้ว่ามิ่งมาเช่าร้านนี้เพื่อให้พี่ลบอยู่ เขาแหงนหน้าขึ้นมองลูกมะยมที่ห้อยระยะเป็นพวง ฉันรู้เขารักฉัน ความรักของเขายังไม่ได้รับการตอบแทนอย่างไรเลย นอกจากครั้งหนึ่ง ฉันทำให้เขาเดือดร้อนและตุลัดตุเหล่ต่อไป เขารักฉันจริงๆ ฉันยากจนเกือบเป็นคนใกล้คุกใกล้ตาราง เมื่อเขามีความสุข เขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งฉัน ไม่เคยแยแสว่าฉันยากจนอย่างไร คนอย่างมิ่งหาได้ยาก เป็นคนโกรธใครไม่เป็นเสียด้วย เมื่อพี่ลบรู้อย่างนี้แล้ว พี่ลบอย่าได้คิดอะไรอีกเลยนะ นึกเสียว่าเอ้ยเป็นน้อง เป็นเพื่อนที่ดี ขอให้เราอยู่กันไปของเราอย่างนี้ ช่วยกันทำมาหากินเพื่อวันข้างหน้าได้เป็นหลักเป็นฐาน ผู้หญิงดีๆในโลกยังมีอีกมากมายก่ายกอง แผ่นดินไม่ไร้เท่าใบพุทราหรอกพี่ลบ เชื่อเอ้ยเถอะ ตัดใจเสียจากเอ้ย ช่วยป้องกันไม่ให้ใครมารักเอ้ย เพื่อเอ้ยจะได้รักมิ่งของเอ้ยต่อไป เอ้ยก็มีความสุขแล้ว